สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงมาอัปเดตต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกจากการเพาะเมล็ดนะ ตอนนี้เขาอายุได้ 40 วันแล้วค่ะ อันนี้หนิงก็จะมาพรวนดินให้เขานะ เพื่อที่จะให้ดินเขาไม่แน่นนะคะ เพราะว่าบางทีเรารดน้ำไปแล้วดินเขาก็อาจจะแน่น เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้ดินเขาโปร่งเรื่อยๆนะ ต้นหอมจะได้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ การปลูกต้นหอมจากการเพาะเมล็ด ถ้าเทียบกับการปลูกจากที่เราซื้อต้นพันธุ์มาอาจจะเติบโตได้ช้ากว่าเยอะเลยล่ะค่ะ แต่ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ จากการที่หนิงปลูกมาได้เดือนกว่าๆเนาะ หนิงจะพบอย่างหนึ่งก็คือว่า แม้ว่าเราจะแบ่งเขาออกมาใส่กระถางแบบนี้นะคะ ต้นเขารอดทุกต้นนะเพื่อนๆ คือเราสังเกตว่าเขาจะแข็งแรงมากเลยล่ะค่ะ ต้นหอมที่จากการเพาะเมล็ดเนี่ย ก็จะค่อยๆปลูกไปนะคะ เพราะว่าต้นหอมของหนิงก็จะมีหลายแบบเนาะ เพราะว่าเราซื้อมาลองปลูกทดลองปลูกดูอะค่ะ ว่าแบบไหนจะได้ผลดีแบบไหนจะโตเร็วแบบไหนจะแข็งแรงกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถางนะคะที่ว่าหนิงแบ่งแล้วแต่ว่าหนิงค่อนข้างที่จะปลูกเยอะนิดนึง เพราะว่าอันนี้เป็นตัวที่เหลือจากการคัดลำต้นที่แข็งแรงไปแล้ว ต้นนี้จะเป็นต้นที่ค่อนข้างเล็ก อาจจะเป็นเพราะเมล็ดเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์มาก แต่ว่าเขาก็ยังสามารถที่จะงอกมาได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆปลูกเขาไป ถ้าเขาโตแล้วเดี๋ยวหนิงค่อยย้ายกระถางหรือว่าย้ายลงไปปลูกเพิ่มกระถางอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเขาก็เติบโตได้ใกล้เคียงกับต้นที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ด้วยที่ว่าเขายังเล็กอยู่ เขายังสามารถอยู่รวมกันได้ เราก็ยังไม่เพิ่มกระถางให้เขาดีกว่า ยังไม่เปลี่ยนกระถางดีกว่าเนาะ ก็เอาไว้แบบนี้ กระถางนี้นะคะจะเป็นต้นพันธุ์หอมแบ่งที่หนิงซื้อมาจากตลาดค่ะ คือเราตัดไปเข้าไปทำกับข้าว แล้วก็เอาลำต้นเขามาปลูกค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มแตกมาเป็น2ต้นแล้วนะ แล้วใบใหม่เขาก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ มีใบเล็กๆเกิดขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ นี่ จากการที่ปลูกนะคะ ก็จะมีบางต้นที่รอดบางต้นก็ไม่รอดนะ เพราะว่าเมื่อเราปลูกไปนะคะ บางทีต้นเขาที่ไม่แข็งแรงเขาก็จะเปื่อยแล้วก็เน่าไป หนิงก็จะถอนออกนะคะ แล้ววันนี้หนิงก็จะมาบำรุงต้นหอมของเราด้วยฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่ ซึ่ง2ตัวนี้หนิงจะชอบใช้คู่กันค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยเสริมประสิทธิภาพทำให้พืชผักของเราแข็งแรง เนี่ยค่ะ ก็จะใช้น้ำ10 ลิตร แล้วก็ใช้ฮอร์โมนอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการคนนะคะ ทั้ง2อย่างรวมกับน้ำให้เข้ากัน แล้วเราก็จะนำมารดต้นหอมของเรากันค่ะ การใช้ฮอร์โมนรดต้นพืชผักนะคะ ก็จะเป็นผลดีกับเราผู้บริโภคเนาะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีอันตรายนะคะ ปลอดภัยต่อเราผู้บริโภคผู้ปลูกนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักทานเองหนิงก็จะไม่เน้นเคมีนะ หนิงจะเน้นอินทรีย์เป็นหลัก ซึ่งการเจริญเติบโตของพืชผักของเราถ้าเทียบกับเคมีก็อาจจะช้ากว่าบ้าง แต่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือหนิงก็จะมารดต้นผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ของหนิงนะคะ ที่ว่าปลูกไว้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมแบ่งค่ะ ที่หนิงได้ต้นพันธุ์มา เพราะว่าหนิงไปได้มาจากต่างจังหวัดค่ะ พอดีกลับบ้านต่างจังหวัดก็เลยได้ต้นพันธุ์ ก็เลยเอามาปลูกใส่เข่งเบอร์ 6 ไว้ค่ะ โดยปกติแล้วการซื้อต้นพันธุ์มาแบบนี้นะคะ เวลาเราปลูกเสร็จแล้วต้นหอมเขาจะค่อนข้างที่จะเติบโตได้เร็วมาก เนื่องจากต้นเขาโตแล้ว แล้วเขาก็มีรากมาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่หนิงปลูก ก็สรุปว่าที่บ้านนะคะ จะปลูกทั้ง3แบบเลย ก็คือต้นพันธุ์ที่ซื้อมาจากตลาด แล้วก็ต้นพันธุ์ที่ได้จากการเพาะเมล็ดรวมถึงต้นพันธุ์หอมแบ่งที่เราซื้อต้นเขามาปลูกแบบนี้ค่ะ หากถามว่าแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ก็ถ้าเราต้องการให้เขาโตเร็วนะ แล้วก็ได้ผลผลิตที่เร็ว หนิงแนะนำให้ซื้อเป็นต้นพันธุ์หอมแบ่งของเขามาเลยค่ะ ส่วนถ้าอยากได้ความแข็งแรงก็คือเพาะเมล็ด แต่สำหรับการปลูกต้นพันธุ์จากตลาดนะ ค่อนข้างที่จะต้องเอาใจใส่เยอะมากเลยล่ะค่ะ ผักกาดต้นนี้นะคะ หนิงปลูกได้ประมาณ 4 วันแล้วค่ะ ลงกระถางนี่คือต้นที่หนิงเพาะไว้ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีใบจริงออกมาแล้วค่ะ บางต้นก็จะมีใบจริง2ใบแล้ว ก็ถือว่าโตเร็วดีนะคะ ถ้าเราแบ่งเขาออกมาจากกระถางที่เราเพาะเมล็ด ผักที่บ้านหนิงก็จะปลูกสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางทีเราทานอย่างเดิมซ้ำๆเราก็อาจจะเบื่อแล้วก็เลยจะเปลี่ยนแบบนี้ ซึ่งเมล็ดผักของหนิงก็จะแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาสามารถมีอายุที่ในการให้งอกได้นานขึ้นค่ะ ส่วนแตงกวานี่นะคะเป็นต้นที่หนิงปลูกลงในถุงดำค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทดลองที่หนิงยังไม่เคยปลูกลงถุงดำ เคยปลูกแต่ลงดินว่าอยากรู้ว่าเขาจะสามารถโตได้แล้วให้ผลผลิตได้ไหม สรุปก็คือเขาให้ผลผลิตได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะถุงดำก็จะเป็นถุงดำเบอร์ใหญ่นิดนึงค่ะ ต้นของเขานะคะ อายุได้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เดือนกับ 10 วันประมาณนี้ค่ะ เขาก็ให้ผลผลิตออกมาแล้วแบบนี้เลย วิธีการให้ปุ๋ยของหนิงก็คือเป็นปุ๋ยน้ำบวกกับฮอร์โมนนมสดที่หนิงมีในบ้าน ก็จะเปลี่ยนกันอาทิตย์ละแบบอาทิตย์ละแบบอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นพืชผักของเรานะคะ ได้รับสารอาหารได้เต็มที่ผลผลิตที่ออกมาก็จะคุ้มค่า กับการที่เราทุ่มเทเวลาและดูแลเขา นั่นเองค่ะ